เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะผมอยู่ในพวกเกม Pokemon FloraSky ใน part ที่ 16 นะครับโอเคนะครับถ้าพูดผิดหรือยังไงก็ต้องขออภัยนะโอเคเดี๋ยว part นี้เรามาลุยกันต่อนะครับท่านผู้ชม นะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับเราจะไปที่ ใต้น้ำกันนะวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศไปใต้น้ำบ้างนะครับโอเค ลุยเลยด้านล่างนะครับลงไปเลย เราได้ท่าดำน้ำมานะโอเคครับ ใช้ไปเลยนะ มาตรงนี้โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เยี่ยม ลงน้ำไป เรามาเรื่อยๆครับตามทางมาเลยครับตรงนี้เลย นะครับอย่าดูก่อนว่าตรงไหนวะ ต้องขออภัยนะที่มีเสียงนก เดี๋ยวเราต้องลุยใต้น้ำยาวๆนะครับท่านผู้ชม มาทางนี้เลย โอเคตรงนี้ครับแล้วก็ขึ้นไป โอเค ใช่ไหม ถูกปะวะ เอาเจอโปเกมอนนกอีกอะไรวะ ยังงงเลยว่าถูกไม่ถูกเนี่ย เดี๋ยว เคลียร์ใหม่ ของใช้ฉันอยู่ไหนเนี่ย โหเหลือที่อันผมเอามาน้อยเกินไปว่ะ โอเคเราก็มาคุยกับคนนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับโอเคมันคือใครก็ไม่รู้นะครับ โอเค โอ้เจอโปเกมอน ผมน่าจะแพ้ทางว่ะฮันเดอร์ไม่น่าจะเอาอยู่อุ้ยเอาอยู่เว้ย ดูที่เวลผมเยอะด้วยแหละนะฮะโอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ ลุยกันต่อเลยครับท่านผู้ชม โอเคดำน้ำไปตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย ต้องดำกลับไปใช่ไหม ดำกลับไปก็ได้วะตรงนี้ก็ได้โอเค ปึ๊บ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  ตรงนี้ไม่น่าจะได้วะ ทางนี้ได้ป่าวะโอเคได้อยู่เว้ย ของหมดของหมด บุ๋ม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  ตรงนี้น่าจะขึ้นกลางน้ำว่ะ ดูแบบรวมๆแล้วนะ ใช่ไหมเพราะว่ามันดูมันตันอะโอเคเดี๋ยวลองขึ้นดูโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ขึ้นไม่ได้ครับไม่ใช่จุดขึ้น แย่จังวะโอเคขึ้นไปก่อนก็แล้วกัน ตรงไหนที่มันขึ้นได้วะ โอ้ยจะเจออะไรนักหนาเนี่ย ชิบหาย ผมยังไม่ได้ซื้อของมาเลย จะกลับไปซื้อก็ไม่คงจะไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ยายสวัสดียาย ในนี้มีซอยครับท่านผู้ชม นี่ไงรูถ้ำเห็นแล้วเห็นแล้ว แต่ว่าเราจะไปไงล่ะ เราต้องหาทางไปได้ท่านผู้ชม ผมเห็นรูถ้ำแล้ว คงจะเป็นรูนี้ทีนะ ใช่ไหม โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง โอ้โหตอนนี้เรามาลุยใต้น้ำเลยนะครับท่านผู้ชม คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะขึ้นไปเลย อ้าวสวัสดีแก๊งล็อกเก็ตฉันขอท้านาย ไม่ใช่แก๊งล็อกเก็ตแก๊งอะไรก็ไม่รู้นะผมลืมชื่อไปแล้ว ปึ๊บโอเคโอ้ พยายามรักษาเลือดไว้ให้เยอะให้ได้เยอะที่สุดนะ Thunder ไปเลยโอเคเรียบร้อยนะครับ65นะเพื่อน ว่าไงฉันจะเข้าไปแล้วนะเพื่อน ปึ๊บโอเค โอเคบางตัวนี่ผมอัปเกรดไปด้วยนะก็คืออัปเกรดก็คือ ผมใส่ skill อะไรเงี้ยครับไอเขาเรียกว่าอะไรนะพวก เพิ่มพลังให้มันนะแบบเป็นยานะก็เลยบอกว่าบางตัวก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะ เราต้องมาแก้ปริศนาตรงนี้อีกแล้วนะครับดูจากรวมๆแล้วผมต้องทำตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วผมก็ต้องดัน โอ้ยเจออะไรวะเนี่ยโปเกมอน บีบมะนาวฆ่างู ไม่ใช่ เรียบร้อยนะครับ100กว่าตัวแล้ว100พอดีเป๊ะเลยเว้ย เป็นภาพที่สวยงามมาก ผมก็ต้องเข็นตรงนี้ลงไปนะ ขอลองเข้าไปข้างในก่อนได้ไหม ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะโอเคผมขอท้าแม่งสู้ก่อน มาเลยเพื่อน ไปทีละแถบดีกว่านะไปทีละแถบมันจะดีกว่า เป็นโจมตีทางล็อกแล้วกันแล้วก็ อันนี้ก็ชนพุ่งชนเข้าไป ปุ๊บ ชนไม่เข้าชิบหายแล้ว กัดแล้วกัน โอ้ชิบหายแล้ว ชนนะเข้าแต่มัน โอ้โหบางตัวมันเก่งว่ะ พยายามใช้ท่าธรรมดาอยู่นะครับเพราะว่าไม่ เว้ยเนอะชิบหายแล้วผมต้องรีบปิดบัญชีแล้วมัน ไปก่อนเลยเพื่อน โอเคตัวนี้ยังได้อยู่เลือดเราก็ลดเตอร์นะด้วยนะ โอเค Thunder จัดการมันเรียบร้อย อันนี้แบบ เดิฟ Thunder ไปแล้วก็กัดธรรมดาพอนะ Thunder ธรรมดาไม่ต้องใช้ขนาดนั้นก็ได้นะ เพื่อความชัวร์นะครับ โอเคได้ 2,800 นะ แก้ปริศนาตรงนี้แล้วนะครับเราต้องทำไงให้เข้าตรงกลางได้ ปึ๊บ ปึ๊บลองดันดู ปึ๊บ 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 มันจะเป็นงานหยาบตรงนี้อย่าขอคิดก่อน ถ้าเราดันขึ้นไปตรงกลางเนี่ย มันจะไม่ได้ใช่ไหม โอเคได้อยู่ครับดันสองข้างขึ้นแล้วก็เปิดทางนี้ โอเคง่ายๆนะครับ save แป๊บ นะฮะเข้าไปดูดิมีอะไร โอ้ เทียม04โอ้ผมว่าเจองานหนักแล้วนะครับไม่เป็นไรลุยเลย เอามาแล้วครับแก๊ง มาแล้วครับแก๊งทั้งท้าสู้ โอ้โห โคลแบ็ก จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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 เป็นไงเรียบ ตัวเดียวก็เหลือพอแล้วเพื่อน ว่าไงเพื่อน50โอ้ปัดได้เก่งนะ ไปเลยไฟกระพริบทำอะไรเราไม่ได้เลยลูกน้องเก่งกว่าเลย ชิบหายแล้ว โปเกมอนในตำนานตื่นขึ้นมาแล้ว นี่มันรวมแก๊งรวมญาติเหรอเนี่ย อะไรวะ ใครวะอ๋อ มันหนีไปแล้วครับ บาบาผมแปลอังกฤษไม่ออกนะโอเคโดนไล่ออก <laughs> ขอดับอีกรอบได้ไหมเพื่อน เหมือนเราต้องกลับไปที่เมืองใช่ไหมเมืองอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูทีหลัง มีสิ่งที่ผมคาใจอยู่ก็คือ ไอ้นั่นอะ ไอช่องข้างบนน่ะ มีทางที่ผมยังไม่ไป อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไร โอเคเปิดทางหน่อยไปแล้วนะฮะลุย ช่องเนี้ยคาใจอยู่ว่ามันมีอะไรกันแน่ โอเคดันไป ปุ๊บโอเคปุ๊บ ก็เหมือนเดิมนี่หว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม โอเคแล้วกูมาทำไมวะเนี่ย งั้นแล้วผมต้องกลับไปข้างนอก นะครับกลับไปแล้ว เอาขึ้นมาทำไมวะ สุดเซ็ง ดันลงมาไปไม่ได้อีกปะโท โอเคครับ ลงน้ำไปก่อน ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นบนน้ำคือต้องมาขึ้นตรงจุดสีขาวด้วยนะ แล้วก็บินไปที่เมืองนะครับท่านผู้ชม โอเคครั้งนี้ผมจะบินไปที่เกาะตรงนี้แล้วกันนะโอเคปึ๊บปึ๊บ ใช่ปะ ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่เกาะนี้เกาะไหนวะ เกาะตรง บนนี้เหรอ ไม่ใช่ มันมีเกาะหนึ่ง เกาะนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมลืมละมันต้องมีตรง เกาะนี้ไม่น่าใช่วะโอเคใช่ครับเกาะนี้เกาะนี้เกาะนี้ โอเคเดี๋ยวผมต้องขอ เพิ่มเลือดตัวเองนิดนึง นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมก็ลุยไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเตรียม โปเกบอลไปนิดนึงนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่มีของใช้แน่นอน นี่เลยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ50 กว่าลูกเลยนะ ชุดใหญ่เลยนะ ป่ะลุย ปึ๊บปึ๊บก่อนอื่นต้องขอ save ก่อนแล้วกันเนี่ย ไม่ใช่โอเคขอ save ก่อนเพื่อความชัวร์นะและปลอดภัยของเรา แล้วก็มาทางนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ขึ้นไปด้านบนสุดใช่ไหม ไม่ใช่ต้องเดินไปอีกหน่อยนึง โอ้ย อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ ทางไหนวะ ทางด้านล่างอ่ะโอ้ ผมกดท่าผิดเข้าไป เจอรุ่นชุดใหญ่เลยเห็นไหมล่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมต้องเดินดีๆครับต้องเดินดีๆ ตรงขึ้นไปใช่ไหม ตรงขึ้นไปนี่มันจะได้เหรอมันจะไปทางไหนวะ ทางไหนวะ ทางไหนวะลงล่าง ลงล่างลงล่างอาจจะเป็นลงล่างเดี๋ยวผมก็ลืมละลืม โอเคทางนี้นะครับปึ๊บเพื่อที่จะไป เมืองใหม่นะเป็นเมืองที่มีสะพานยาวๆนะผมก็ลืม ละลืมตลอดเลย โอเคจักรยานมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อนข้างจะลำบากนิดนึงในการปั่นจักรยานผมนี่เกลียดการปั่นจักรยานมาก เดี๋ยว โอเคในโปเกมอนภาคนี้ ในโปเกมอนแบบว่าแบบเนี้ย มันต้องแบบว่าผมเป็นคนที่แบบชอบทำเกมไวก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยสายปั่นจักรยานเท่าไหร่ โอเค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 ลงไปล่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปทางไหนวะ ทางนี้มันจะมีเหรอวะ ทะเลทรายแหวกทะเลทรายเข้ามา โอเคดีนะทางนี้ไม่เจออะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มีอะไรไหม ไม่น่าจะมีว่ะ มันต้องมีสักเมือง ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะ เดี๋ยวนะ กลับไปเมืองเดิมครับเมืองนี้นะฮะแล้วก็ตรงไหนวะ ผมลืมซื้อของ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวผมกลับไปซื้อของก่อน เมืองไหนที่เรามาเมื่อกี้เนี่ย เมืองนี้มีปะวะไม่มี มีเปล่าไม่รู้นะแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ไปเมืองนี้แล้วกัน โอเคมีเมืองนี้มีอยู่ ขอซื้อนี่หน่อย โอเคสเปรย์ โอ้โหจดเลยเนี่ยซื้อที อันต้าบอลถามว่าตังใช้เยอะไหมมันก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะผม ไม่ได้ใช้แบบว่าเอาไปใช้อะไรหรอกก็แค่นี้แหละซื้อยาเดี๋ยวไปค่อยลุยโปเกมอนลีกเดี๋ยวค่อยไปซื้อยาชุดใหญ่เลยนะท่านผู้ชม มาครับลุยต่อนะ แล้วที่จุดนี้เราต้องขึ้นด้านบนนะแล้วก็ ตรงนี้เลยนะครับโอเคจำได้แล้วนะเมื่อกี้ผมกำลังนั่งนึกตั้งนาน ว่ามันตรงไหนวะ นี่ไง โอเคมันจะมีทางไปเห็นไหมครับมันปลดล็อกให้เราแล้วนะครับด้านล่างก็มีเหมือนบ่อน้ำเน่าไงไม่รู้อะนะเห็นปะเหมือนบ่อน้ำเน่าเลยมีคนเต็มหมดเลย หวัดดีลุง ลุงมาคนนี้อีกแล้วเหรออยู่ทุกที่เลยนะลุง ทันเดอร์ไป โอ้ยใช้ไม่ได้ โอ้ โอ้ โอ้เรียบร้อย มันไฟมาดีกว่า โอ้โหผิดทางกันเลยครับ พืชมาเลย ชิบหายหลับดูดเลือดดูดเลือดรอ เพราะว่าไงเราต้องโดนหนักแน่นอน ดูก็รู้เลยเห็นปะโดนหนัก ดูดเลือดคืนดูดเลือดคืน โอเคกูไปต่อ หวัดดีสาวน้อย โอ้โห ไหวอยู่เว้ย โปเกมอนมันเริ่มเก่งเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ทีนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้ว มาปุ๊บทีเดียวตายไม่ต้องกลัว เจ็บทุกคนนั่นแหละถูกต้อง ไฟฟ้าเหรอตายซะ ตายซะ <laughs> ตายซะอุ้ยหลงอย่าตกหลุมรักเด็ดขาดขอร้องโอเคได้อยู่ โอเคครับแอดเป็นเพื่อนกันนะ บ่อน้ำเน่านี่ลงได้ใช่ไหม ลงไปเจอนกมันอยู่ในบ่อโคลนเนี่ยเหรอขอเรียกเป็นบ่อโคลนแล้วกัน ไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่นะเพราะว่า <laughs> ขี้เกียจไปสู้แล้วโอ้นี่มัน โปเกมอนในดันนี่หว่าคล้ายเหมือนแบบในหอคอยอะไรบางอย่างอ่ะ ผมเคยเล่นอยู่ในภาคเอเมอรัลนะ ปุ๊บโอเค ภาคเอเมอรัลกับภาค FloraSky ก็คล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมคงจะไม่มีอุปกรณ์ปีนเขานะไม่น่าจะปีนได้ ใช่ไหมไม่น่าจะปีนได้ ปีนแบบจุดเนี้ย นะครับตรงนี้จำได้ไหมเป็นทางลงมานะครับ ด้านข้างนี่ก็เป็นเมือง โอเคมีรูถ้ำตรงนี้ เป็นนกเวล10เองเหรอ โอเค ขอเดินสำรวจหน่อยแล้วกันมีของครับตรงนี้ พอละไม่ต้องเก็บหรอกนะฮะ เสียเวลานะครับ ตรงนี้คุ้นๆใช่ไหมนะครับคุ้นๆมันเคยเห็นนะ โอเคนี่ไงเมืองนะครับเรามาที่นี่กันก่อนเนี่ย โดยเข้าที่นี่แล้วก็ save ตรงนี้นะฮะ save แป๊บเพื่อความประหยัดทรัพยากรของเราโอ้เวลาสวยมาก อยู่บนนี้นะครับผมมาปิดยิมเลยอ้าวเพื่อนเราบินมานะครับ หน้ายิมเลยทีนะเธอมาดักหน้ายิมอีกแล้ว นี่เรียบร้อยแม้เธอจะแบบไปเวลมาขนาดไหนก็ตามฉัน โอ้ลืมไปว่ามันไม่ได้ผล จบ ลืมไปว่ามันไม่ได้ผลผมต้องใช้พลังจิตเข้ามาแทรกแล้ว โอเคนะฮะเรียบร้อย อะไรเอาหมามาขู่ทำไม ตายดีครับ ธาตุพืชก็ โอ้เกือบนะเกือบไป อะไรโจมตีได้2ทีเว้ยเองเพิ่มเลือดก็ค่าก็ได้เปรียบ จัดท่านี้เลยนะครับ ยังไงเพื่อนธาตุไฟเหรอโปเกมอนหลักใช่ไหม เดี๋ยวเห็นดีกันนี่ไงเรียบร้อย โอ้โหให้มึงมือเลยเหรอโอเคครับกลับบ้านไปแล้วนะ <laughs> เธอมาแล้วจากไปเอาตังค์มาให้10,000โคตรดีอ่ะ ขอเซฟสักหน่อยแล้วกัน ปุ๊บป่ะ โอเค นี่คือยิมสุดท้ายนะที่ผมจะมาเจอในวันนี้ โอเคไปไม่ได้เหรอ เอ้า ลงล่างดีกว่า ไม่ได้นะ เพื่อความชัวร์ตรงนี้ ไม่ได้นะครับโอเค ปึ๊บเอ้า มีการหันมามองนะอุตส่าห์หลีกเลี่ยงแล้วนะ โอเคท่านี้ก็ได้ไม่เข้าหรอกครับเพราะว่ามันเก่งไฟฟ้าช็อตอย่างเดียวนะครับ มันจะอยู่ ขึ้นข้างบน โอเค2ตัวเลยนะอยู่ด้วยกันโอเคพยายามหลีกเลี่ยงอยู่ แต่ยังไงต้องสู้ครับเพราะดักสองทางแบบนี้นะครับผัวเมียคู่นี้ จัดไปแล้วก็ ฉันจัดไปให้หนึ่งดอกเลยนะโอเค ไม่เข้าเลยเว้ย Thunder ไปเลยชุดใหญ่ชุดใหญ่เล่นใหญ่ไปเลย โอเคครับเรียบร้อย เล่นใหญ่ไปเลยนะ เรียบร้อย ถ้ามีเสียงอะไรปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดแทรกเข้ามาต้องขออภัยนะ เอาละครับงานนี้เป็นการสลับ ที่นะครับสลับที่ ใช่ไหม ไอ้ตรงนี้สลับตามเหรอวะ เหมือนสลับตามนะท่านผู้ชม โอเคเหมือนสลับตามเลย เราต้องให้มันหันหน้ามาชนกันแบบนี้นะฮะ ใช่ไหม เราอยากจะหลีกเลี่ยงการสู้อ่ะ มันหลีกไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร โอเคอุ้ยโปเกมอนอะไรวะนั่นอ่ะ โปเกมอนอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แปลกนะเนี่ยแปลกนะเนี่ยไม่ใช่ไม่แปลก แปลกมาก สงสัยด้วย โปเกมอนอันนี้มันแปลกอ่ะมันแปลก โอ้เสียงนกต้องขออภัยนะ มันกล่อมให้เราหลับได้ Thunder จัดการ Thunder ไม่น่าทำอะไรได้นะได้อยู่เว้ย เมื่อกี้คงจะวืด โอ้แย่แล้ว โอเค ปึ๊บได้อยู่แล้วก็ไปทางนี้ มาเจอกันหน่อย ปึ๊บ โอเคยังไง Thunder แล้วก็ เหมือนโปเกมอนในตำนานทั้งนั้นเลยอะตรงเนี้ย มันเป็นแหล่งรวมเหรอ โปเกมอนแบบเจ๋งๆทั้งนั้นเลย โอเคครับจัดท่าใหญ่เข้าไปนะครับถือว่าเป็นการปิดยิมสุดท้าย สวยๆงามๆ เอ้ากดผิด ต้องเดินใหม่อีกแล้วกู อ่ะเดินตรงนี้อ่ะ เอา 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 เอาโอเคจัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเล่นใหญ่เสร็จแล้วก็ปึ๊บอย่างนี้ เรียบร้อย โอ้เรารู้เรื่องแล้วครับท่านผู้ชม ผมรู้เรื่องแล้วว่าผมต้องทำยังไง ผมต้องมาเล่นใหญ่ตรงนี้ก่อนโอ้ เล่นใหญ่ตรงนี้ก่อน ให้มันแบบไปได้ ใช่ไหม ไม่เปิดด้วยนะ ผมต้องทำอะไรบางอย่างว่ะ ไม่งั้นมันไม่ไปมันไม่มีแน่ อ๋อนี่ไง ต้องมาทำตรงนี้ก่อน บังคับให้เจอทุกด้านเลยนะ ไม่น่าเข้าว่ะทันเดอร์ไปแล้วก็เป็นไฟ โอเคเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะฮะโอเค ปึ๊บ แล้วก็อย่ามาเคลียร์ตรงนี้นิดนึง เนี่ยด้านล่างตรงเนี้ยโอเค ปึ๊บนั่นแหละเยี่ยมนะฮะแบบนี้ก็พอแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเลย ตรงนี้คงจะต้องเล่นใหญ่เหมือนเดิม ปึ๊บ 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 โอเคเยี่ยมปึ๊บปึ๊บ โอ้ยกดผิดอีกแล้วกู อุตส่าห์เล่นใหญ่เล่นดีๆอีกแล้ว กูไม่น่ากดแบบนี้เลย พอกันทีเดินเบาๆก็ได้ โอเคครับขึ้นไปนะฮะ เราไปได้ละมาหัวหน้ายิมล่ะ เจอกันหน่อยเพื่อน ถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหมหัวหน้ายิม ปึ๊บ ไม่ได้เหรอ ฉันจะถ่ายรูปคู่ด้วยอ่ะ เซลฟี่ฉันหน่อยโอเค ปะเรียบร้อย มาครับเราจะท้าเขาสู้กันนะฮะ มาเลยเพื่อน ยิมสุดท้ายนะครับ ท้ายสุด โจมตีท่าใหญ่หมดชิบหายแล้วกู ผมคงต้องเล่นใหญ่แบบ ไอ้นั่นมันท่าอะไรวะน่าจะแพ้ทางน้ำ นะครับผมต้องใช้ท่าน้ำโจมตีมันด่วนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเพิ่มพลังแอคแท โอ้โหตัวนี้น่าจะแพ้น้ำนะครับ โอเคจริงด้วย แพ้น้ำหมดโอ้ยตัวนี้ไม่แพ้เว้ย จัดให้ดำน้ำดำน้ำ โอ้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 ไม่ธรรมดานะเรา ไม่ธรรมดาโอเคเรียบร้อย โหอันนี้แน่นอนครับ ทีเดียวน่าจะอยู่ โอเคเกือบอยู่ ผมไม่อยู่บ้านเลยครับ เรียบร้อยนะครับตัวผม จะเพิ่มเลือดไปไหนต้นตีน โอเคพลังจิตน่าจะวัดได้ ไม่ค่ะไม่ได้ครับพลังจิตไม่น่าจะได้ผล นั่นไงผมบอกแล้วไม่น่าจะได้ผล ต้องธาตุน้ำอย่างเดียวอะ ผมต้องใช้ ชุบชีวิตเพื่อนผมขึ้นมา แบบเลือดเต็มนะ โอเคเล่นใหญ่ครับเล่นใหญ่ตอนนี้เราต้องเล่นใหญ่ไว้ก่อน มาเว้ยถึงจะแม้สภาพอากาศจะไม่อำนวยแต่ฉันก็จัดการนายได้อยู่ดีเพื่อน มึงจะเพิ่มเลือดไปไหนวะปะโถ รวยเลือดใช่ไหมได้จัดให้ โอเคเพื่อนรวยก็หมดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ยิมสุดท้ายโดนเราจัดการไป สุดยอดเลยครับไปแล้วนะครับพระเจ้า เย้ได้เหรียญตามาแล้วเหรียญตาที่8เข้ามาอีกวะ เหรียญตาสุดท้ายนะท่านผู้ชม โอเคสุดยอดเลยครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบกันตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะก็หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย